โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ ผมมีอะไรจะให้ดูนะครับ ดูนี่นะครับ ดูดีๆนะ ที่หมัดของคนนี้นะ ดูดิ หมัดปืน ถือปืนต่อย โอ้โห เกินไป ดูนะ ดูนะ ดูดูดู ดูมันดิ ถือปืนต่อยอะครับ ดู โอ้โห ไม่ไหวเลยนะ หมัดปืนนี่ก็โคตรจะแรงเลยนะครับ อ้ายอะไรเนี่ยเนี่ย มันจะคักจะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เรามาลองดูกัน วิธีการต่อยของเขานะคะว่ามันจะแรงสักแค่ไหน อ๋อ มันก็ธรรมดานะ ปกติเยอะ เอ๊ะ สงสัยมันจะตีเข้าหัวเรานะ แต่ว่า มันก็แบบ ไอ้อย่างนั้นนะเนาะ ดูดูดูอ๋อผมก็จะสวนบ้างแล้วนะจังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้เอาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยไม่โดนสักหมัดเลย ฝีมือการชกต่อยไปไหนหมดเนี่ยโอ๊ยเข้าหัว เอ๊ะ แตกอีกแล้วครับผม แตกอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้ละกระโดดต่อยไม่โดน กระโดด เออเอาจริงแล้วนะเว้ยกระโดด กระโดดต่อย ต่อย ต่อยโอ๊ยเป็นหมัดหนึ่งแล้ว โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเอ๋วิ่งดิเอ๋เอ๋เอ๋ เอาวิ่งเอ๋เอ๋วิ่งวิ่งมาดิครับก็มาดิครับเอ๋ วิ่งเหรอวิ่งเหรอมาดิ ไม่กลัวหรอกเว้ย มาเลยมาเลยมึงอะ นี่นี่ยินยินนิ่งๆให้มึงต่อยหน่อยนะเนี่ยมาดิมาดิ ไม่โดนนะ ไม่โดนนะ หืม ก็เข้ามาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับเอ๊ะ เอาอีกแล้วทุกคน หัวแตกอีกแล้วไม่ไหวแล้วนะเว้ย กูจะเอาจริงแล้วนะฮะเข้ามาแล้วมั้ง โดนกูต่อยนะหัวแตกไปซะมั้งนี่หมัดไซตามะมาแล้วนะเว้ยไซตามะไซตามะมันเจียวจัดหมัดเอาจริง เย้ เย้เย้หมัดเอาจริงเย้เย้ปกติไซตามะหมัดเดียวมันก็จอดแล้วไม่ใช่เหรอทำไมกูต่อยไปหลายหมัดขนาดนี้มันยังไม่จอดเลยก็เข้ามาเดี๋ยวครับเอ๊ะเอ๊ะ แตกอีกแล้วครับทุกคน มากูไม่กลัวหรอกมาดิ มา ต่อยแม่งเลยเออโดนไปหมัดหนึ่งก็มาเลยครับมามานี่อีกหมัดหนึ่งเออตอนนี้เราเริ่มมีหวังผลชนะแล้วนะเออหัวแตก เป็นไง ต้องของนักใช่ไหมก็มาเลย เออมาเลยกูไม่กลัวหรอกอ๋อมาก็ต่อเดี๋ยวนะมึงเนี่ยใจร้อนขนาดนี้มึงโดนกูไปหมัดหนึ่งที่หัวหมัดเอาจริงเลยนะกูเริ่มเอาจริงเลยนะมาเลยกูไม่กลัวหรอกมาหมัดอีกหมัดหนึ่งไม่โดน วิ่งมาวิ่งมาวิ่งหนีทำไมฮะ วิ่งหนีทำไมอ๋อไม่โดนอีกวิ่งหนีทำไมเฮ้ยไม่โดนเออเออมาดิมาดิ วิ่งหนีอ๋อไม่โดน มาดิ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  มาดิจังหวะนี้นี่เอ้ยไม่โดน <laughs> ต่างคนต่างไม่โดนนะจังหวะนี้หมัดปืนสู้หมัดไซตามะนะอ๋อมันจะเป็นยังไงนะอ๋อ ไม่โดนจังหวะนี้จังหวะนี้เออหัวแตกไปแล้วนะครับพี่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ